70 ออกมา นันทวัฒน์ วิจิตรเนตรครับ ตั้มคลัช อู่สองยางเปอร์เซ็นต์ จูนใบป๋า กาเรการาชกรุ๊ปไดโนเจ็ต กระทุ่มแบนครับ ADM ครับ ในรันแรกวิ่งอยู่ 9.935 อันนี้ก็น่าที่จะมาลองรถครับ
บอกแล้ว พลังเปปเปอร์มินต์
<laughs>
พี่ๆที่เกาะกำแพงอยู่อะที่นั่งมันมีนะครับ
ครับ
คนที่นั่งบนอัฒจันทร์เขาเห็นแต่ก้นพี่หมดเลยครับเขาส่งข้อความมาครับ นั่งนะครับนั่งนะครับขอบคุณนะครับ
จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราบอกทุกปี
เสียตังค์เท่ากันครับ พี่ได้ดูรถแข่งแต่คนข้างหลังดูตูดฮะ ดูแผลฉีกครับ
<laughs>
ฉีกขนาดนั้นพี่ไม่ไปโรงพยาบาลวะ เย็บเถอะ
สาหัสนะ
แหกขนาดนี้
<laughs> มาดูครับ เข้ารอบอยู่แล้วคันนี้ แต่จะออกมาเอาเวลา
ทำไมใส่ไฟเกียร์ถอยขึ้นวะ
อาจจะให้มันสว่างให้คน
กูตกใจกูทำไฟเบรกก็ได้
ไฟเบรกสว่างไม่พอ
กูมีความหลังกันเรื่องไฟถอยนะ
โอ้
กูจำได้ตอนกูเด็กๆอ่ะ พีระเซอร์กิต ไปกับรุ่นพี่ขับวอลโว่
ครับ
สมัยที่ทางตรงพัทยา เขาจะต่อปูนออกไปใช่ไหม
ครับ
อันนี้เขาเซิร์งม่านหมาเลยปอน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 เบิร์นชุดใหญ่เลย